สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ วันนี้ป้าอุไรไว้ผ้ามาแล้วจับหอย แต่เล่มันกลายเป็นน้ำแข็งแล้วอ่ะ ฮะ มันก็โกบอ่ะพี่ ลื่นนั่นน่ะ ปัดโป๊แก เอ้ยเอ้ย นี่เล่กลายเป็นน้ำแข็งแล้วใช่ไหมอ่ะ เออ เลยยะได้พื้นแบบนี้ ไปแลกกันที่ไหวได้ไหม ตามมาค่ะ
เรียนว่า
หาปลาโต๊ะกินด้วยครับ ที่ผ้ามาโอ้ยเพื่อนๆ แต่มันไม่มีเห็นไหมนี่มันเป็นน้ำแข็งหมดเลย แม่ไม่เห็นสินี่ อ้อยแมงภูมันมีอยู่แล้ว แต่อ้อยหนังลมมันนี่เอาเพื่อ เดี๋ยวแรกที่จ่ายมายังข้าวๆนี่ ดูปลาโต๊ะดูอีกคำ <laughs> อินกับไม่ใช่อ้อยค่ะ ต้องใช้ยาไม่ได้แล้วพันนี้แหละไม่เห็น น้ำแข็งเพ่นี่แหละแต่ เป็นข้าวข้าวหรือว่าใช้ไม่ใช้แล้ว ไม่อะ ไม่ใช่ มีแต่เปลือก มีแต่เปลือกมันไม่ใช่หอยมีแต่เปลือก หอยเหมือนกันแต่มันเหลือแต่เปลือกแล้ว
มีกง Ska
ฮะ
Vad säger
อะไร
กง
อะไรปลาจะลึกลึก น้ำแข็งเป็นหุ่นเลย นี่ตัวเล็กตัวเล็กแก๊ส อิสโมะ
Må jeg sige.
หมายสโมะ ปัดโพะ อ่ะ มองไม่เห็นมันเป็นน้ำแข็งทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาทิ้งไปแล้วตัวเล็กเนาะ ไปเถอะ เอาหน้าค่อยมาใหม่
Yes, log.
เสียดายนี่นามันลงแต่ว่าเป็นน้ำแข็งเนี่ยเดินไม่ได้ นี่ข้าวใส่มาอยู่ นกมันบ่นอะไร มีแต่เปลือกอันนี้ก็เปลือก มีแต่เปลือกเนี่ยตัวเบลเลอร์เลยเปลือก มีแต่เปลือก นี่แบบทิ้งพันเนียแค่นั้นแล้วมันไหลหาง่าย แต่ว่ามันไม่มี คุณลุงลงไปหาหอย ฝั่งโน้นมีแต่น้ำแข็ง ฝั่งนี้มีแต่นก ฝั่งนี้นกเวียดนามอะไรเต็มเลยนี่ นี่แหละทะเลเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว ลื่น ลื่นลื่นค่ะลื่นค่ะ นกเต็มเลย น้ำลดไงนกมันก็เลยมาหาหอยหาอะไรกินนั่นน่ะเนาะอาหารมันน่ะเนาะ เต็มเลยนั่นแหละ ตรงโน้นมีห้องกัน เรือจมอยู่ในน้ำแข็งแล้ว อุ้ยเย็นนี่ตายนี่ แม่ตาย เย็น นี่ตายนี่ พาลงไปท้ายแก่ๆไม่กล้าเดินกลัวมันลื่น จังเกินลงมาแต่ไหน ขยาย คุณลุงจะบอกน้ำลงก็เลยเดอะมาแล่กัน น้ำลงมันเป็นน้ำแข็งเพ่เหรอ เอ้ยสั่นเลย <laughs> คนตายก็อีแข้งตายแล้ว ไปหมดแล้วนอกไปหมดแล้ว ไม่มี นอกจัง มันเหมือนนอกไอ้นี่เป็ดนามัน มีหงอยู่ตรงโน้นขูน สวยค่ะ อะดูฟินแคท สงสัยได้ อ้าวไม่ใช่เปลือก ฟังนอนอะไรจังแต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งลงไปไม่ได้ คือกลับมาแล้ว โอ้ยเหมือนอยู่ในตู้เย็น เหมือนอยู่ในห้องแข็งเลยอะไรนะ ปัดโพะปัดโพะเดี๋ยวมันลื่น ต้องใจได้ต้องตัวไหมรีมาเลย
På lige bare en pose.
นี่ ปลาโต๊ะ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  นี่ได้ตัวเหมือนกันนั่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 น
Ja.
นั่น
Vi får kigge lidt her.
ค่ะเดี๋ยวเราไปแลกกันนะคะ ได้อยู่ ค่ะเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวไปหามาเนี่ยได้มาแค่เนี้ยน้ำมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยเดินหายาก กล้วยลื่น ก็เลยเดินมาอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งยังพอมีน้ำให้เดิน ค่ะ เนี่ยได้มาแค่นี้เองพอหายากค่ะ
Er der mere?